สวัสดีค่ะวันนี้ต้มจืด
เอามาสกัดคือบางทีเรามีรากน้อย
หมูยอนะคะ ใส่หมูสับด้วยใส่ผักกาด
ก็เอาใบผักชีนี่แหละนะคะตำผสมไปเลยมันก็หอมเหมือนกัน
ใส่ผัก กะหล่ำนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเอฟซีทุกท่านผู้น่ารักทุกท่านนะคะ
และคนไทยเรารู้จักผักชีเอามาใช้เป็นเครื่องเทศปรุงอาหาร
อันนี้ก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ถ่ายก็ใส่
แล้วก็ยังใช้เป็นยารักษาโรค
อ่าคนอก้อนหนึ่ง
เอามาต้มเป็นน้ำกระสายา
ค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมาก
และ
คนอนี่ก็อร่อยแล้วค่ะ
นำลูกผักชีเนี่ยมาทำน้ำมันหอมระเหย
ใส่เห็ดหอมค่ะ
มีการใช้ในอุตสาหกรรมเป็นยา
ค่ะ เดือดแล้วก็คือจะ ปิดแล้วก็จะผัด
และเอาไปเป็นสารแต่งกลิ่นยาสูบ
ปลากระป๋องใส่กะหล่ำนะค่ะ ต้มจืดก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ผัดปลากระป๋องใส่กะหล่ำนะคะ น่าทานไหมคะ อาหารเช้านี้ แล้วก็มีผัด ผัดกุ้ง ไหนเอาถุงกุ้งมาให้หน่อยนะ เอาถุงเดียวก็พอ อ่า อันนี้ผัดกุ้ง ใส่กระเทียมนะคะ เว้ย ค่ะ ก็มีสามอย่างนะคะ กับข้าวเช้านี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะ หุงข้าวร้อนๆ ค่ะ อันนี้เราก็ใส่ถุงแล้ว เอาให้ลูกไปทานที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็จะใส่ถุงให้เขาไปทานที่ทำงานเช่นกันค่ะ <coughs> ข้าวก็หุงแล้วนะคะ เป็นข้าวหอมค่ะ อันนี้จะ กับข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไปด้วย ค่ะ นี่แหละค่ะ กับข้าว นี่ก็จะทอดสะโพกไก่นะคะ หมักเสร็จแล้วนะคะ หมักไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามาทอด ก็จะได้เข้าเนื้อเข้าหนังเขาได้นะเครื่อง ค่ะ ทีนี้ก็เตรียมตั้งกระทะแล้ว ก็จะทอดไก่นะคะ ก็มีใส่แป้งด้วยนะคะ พริกไทยด้วย เอ้ย เออใช่ พริกไทยแล้วก็พริกแกงนะคะ พริกแกงให้ทอดออกมาจะได้ออกเป็นสีสวยนะคะ ค่ะ ก็เอาใส่สองชิ้นไปก่อนนะคะ สะโพกไก่ ทานตอนเที่ยงนะคะ ต่อตอนเช้าแล้วก็มาตอนเที่ยง ลอง เดี๋ยวก็ สักพักเดี๋ยวกลับไก่นะคะ
ป้องกันการแพร่ระบาดในช่วงปี
กลับแล้วนะคะ ไก่สุกแล้วค่ะ
และเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรียูเครนได้ลงมติประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ
ใกล้จะสุกแล้วมาทานด้วยกันเด้อพี่น้อง
เริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยยูเครนมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมเก้าแสนแปดร้อยสี่สิบห้าคน
ตำส้มตำขึ้นมาโอ้ยแซ่บหลายอีหลี
และเสียชีวิตสะสม เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย กมรนสอบสวนเมียนมาลักลอบค้าประเวณีอ้างเพราะโควิดหาเงินยาก ตมจังหวัดระนองร่วมกับตำรวจจับกุมนางสาวจามาเรียอายุห้าสิบสี่ปีสัญชาติเมียนมาพร้อมพวกสองคน
ถ้าหมักค้างคืนแล้ว มันจะอร่อยมาก มันเข้าเนื้อไก่
ลักลอบค้าประเวณีบ้านในโกดังแห่งหนึ่ง
เครื่องมันเข้าในเนื้อไก่
ในท้องที่หมู่ห้าตำบลบางลิง
เอามาทอดก็อร่อย
อำเภอระนอง ซึ่งเป็นเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่ที่จับกุมสืบทราบว่าบริเวณการเมียนมามีผู้ชายชาวร้านนวดแห่งยี่สิบ
ลูกจนบอกแม่ทำกับข้าวอร่อยจนหนูเป็นหมูแล้ว
และ ที่นายฤดูกาลซึ่งอย่างไร
เป็นหมูทั้งบ้านเลย
ว่าค่าได้ สองร้อยบาทจึงติดต่อล่อซื้อบริการ โดยนางสาวจามาเรียให้การรับสารภาพว่ารับจ้างหมอนวดที่ร้านมาประมาณสองปี
ทีนี้จะมาลดก็ลดยากแล้วลดความ
และได้สารของ ค่าของไม่ดีจึงมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลทางบ้านจึงชักชวนคนที่หมอนวดช่วงประเวณีและลักลอบหาเงินที่หาดใหญ่ต่างๆขณะที่คนดูแลกิจการร้านนวดกล่าวว่าเมื่อสืบทราบว่าเป็นลูกค้า
ลดน้ำหนัก
สี่ร้อย บาท แต่ก็ลดให้ สองร้อย บาท ในร้านละ สามร้อย บาท โดยไม่แจ้งนางสาวจามาเรียมาทำงานนวดจริงแต่ไม่ทราบเรื่องการค้าประเวณี ตำรวจจับกุมร้านใช้จริงที่ประมาณ แปดหมื่นสอง บาท จากธนาคารทหารไทยได้รับส่งได้แล้ว
วันนี้แดดแรงมากเมื่อวานนี้แดดไม่ค่อยมี
ซึ่ง มาผู้บารินผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองพร้อมชุดสืบสวนนครบาลสองเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนำตัวคนร้ายก่อเหตุที่ชุมชนธนาคารทหารไทยหลังหาพยานฐานนี้พบคนเข้านำตัวไปฝาก
เออ ทอดเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ค่ะ มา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 ทานด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้แหละค่ะ อย่าลืมมาทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ